Ciao papà.
Ciao, mamma.
วันนี้จะพามาดูบ้านนะคะ บ้านใหม่ นี่เป็นห้องครัว อันนี้เป็นบ้านที่เราซื้อมาต่อจากคุณยายนะคะ อันนี้จะเป็นห้องโถงเนาะ Cambiato pure questo, papà? Quella fuori? No?
No.
ช่างกำลังมาทำ ต้องเปลี่ยนพื้นหมดเลยนะ แล้วก็ทาสีใหม่ ทาสีใหม่ อันนี้เป็นห้องทำงานของเอง ให้เขาทาสีขาวแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อตู้ ซื้อโต๊ะมาใส่ ว่าจะทำเป็นแบบห้องเอาไว้ไลฟ์ขายของเนาะ ตู้โชว์เล็กๆ ถัดมาเป็นห้องนอนป๊าป๊าหม่าม้า ห้องนี้กว้างหน่อย ตรงนู้นก็จะเป็นระเบียงนะคะ เขาปิดไว้ อันนี้ช่างพรุ่งนี้บอกว่าจะเปลี่ยนพื้น ห้องน้ำ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวเนาะ อันนี้เป็นชักโครกใช่ไหม เป็นชักโครก ตรงนี้น่าจะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำ เดี๋ยวพอเขาทำเสร็จแล้วป๋องจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะ ป๋องมาครั้งหนึ่งตอนที่มาซื้อ <laughs> มาเซ็นสัญญาซื้อ แล้วก็นี่เพิ่งมาอีก ตรงนั้นตอนแรกเป็นอะไรนะ เป็นอ่างอาบน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของข้างบน แล้วข้างล่างจะเอาไว้เครื่องซักผ้า บ้านที่นี่เขาก็จะเป็นสัดเป็นส่วนหน่อยนะ เป็นเล็กๆ แต่ว่าประโยชน์ใช้สอยแบบทุกมุมอะทุกตารางเมตร อันนี้เป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ เป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำโอ้ตรงนี้ไฟเยอะมาก ไฟอะไรเยอะแยะเลยหมดก็ตรงนี้น่าจะเป็นที่อาบน้ำอ่างล้างหน้าแล้วก็ชักโครกก็อยู่มุมนู้น อันนี้ก็คงจะสำหรับแขกแล้วก็ลูกชาย อันนี้เป็นห้องเก็บของ ห้องเก็บของที่แบบใหญ่มากนะ จริงๆ เอาเตียงเด็กไว้ได้หนึ่งเตียงเลย ช่างเอาเก็บกระดูกไว้ก่อน อันนี้ห้องนอนลูกชาย ก็กว้างกว้างพอสมควรนะคะ ไว้เตียงไว้ตู้ โต๊ะเขียนหนังสือ เผื่อว่าเพื่อนเขาจะมาด้วยเนาะทำก็กว้างเผื่อมีฟงมีแฟนอะไรอย่างนี้ ฝั่งนี้เป็นระเบียงห้องนอนลูกชายนะคะ ไปดูกัน ทางนี้ก็ลมเย็นสบายอยู่เนอะ ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ ตรงนั้นเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะ เลออนมาร์ค อันนี้เป็นประตูทางเข้านะคะ เราเข้าจากตรงนี้นะ จอดรถตรงนี้ได้ แต่ว่าข้างใต้ก็มีที่จอดรถอยู่ค่ะสำหรับลูกบ้านเนาะ ระเบียงเล็กๆ ป๋องพามาดูระเบียงบ้าน อันนี้คืออันนี้เป็นสี Questo è
Cucina.
Pavimento muro.
No, muro. Pavimento sempre questo.
อันนี้เป็นกระเบื้องผนังห้องครัวนะคะ
Per doccia quasi, però più piccole, però quasi sempre così.
Va bene.
Queste sono tutte diverse, vedi, vedi questo non sono uguali, sono,
Sono uguali. È carina.
Vedi, questa è tutte diverse.
Carina. ผนังห้องครัว อันนี้เป็นพื้น เป็นลายไม้ แต่ว่าทำไมอันนี้สีอ่อนๆ อันนี้สีเข้มกว่า Entra.
Eh,
Pure questo. อันนี้ก็อีกสีหนึ่ง เป็นห้องน้ำลูกชายค่ะ สีนี้ อันนี้น่าจะเป็นพื้นห้องนอนห้องครัวเหมือนกัน อันนี้เป็นกระจกอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกระเบื้อง เป็นผนังของเขาจะแตกไหม เป็นผนังห้องน้ำค่ะ นั้นเป็นห้องเก็บของหนึ่งอัน แฟนเริ่มทยอยเอาของมาละ ระเบียงยาว มาก
Questo muro è comodo, c'entra un sacco di cose.
ระเบียงกว้างแล้วก็ยาวมาก ลมเย็นสบายมากนะคะ อากาศดีทางนี้ ข้างล่างก็จะเป็น ซีซี ข้างล่างก็จะเป็นสวนสาธารณะนะ เดินเล่นได้ วิ่งได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตรงนั้นนะคะ ที่ล้อมๆตรงนี้จะเป็นที่สำหรับวิ่งเล่นของหมานะ ตรงนู้น ใครเห็นมั่ง เห็นทิวลับๆ ลับๆลิบๆ นั่นจะเป็นทะเลนะคะ ไม่น่าจะเห็นถ้ามองจากตรงนี้นะ แต่ว่าเห็นด้วยตาเปล่าค่ะ นี่ บ้านเดิมป๋องอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ถัดจากหลังนี้ค่ะ ตะกี้ป๋องเดินข้ามถนนมา เป็นใกล้ๆบ้าน ที่เราเปลี่ยนเพราะว่าหลังเดิมอ่ะเขาจะมีแค่สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเนาะ มันเล็กไปค่ะ ตอนนี้ลูกชายเขาโตแล้วอ่ะ กลับกล้องมาก่อน <laughs> กลับกล้องมาดูหน้าสดๆกันก่อน ตอนนี้ลูกชายเขาโตแล้วเนาะ มันก็ของก็จะเยอะขึ้นค่ะ เวลาแบบว่ามีเพื่อนมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันไม่มีพื้นที่สำหรับเขา แล้วก็เลยต้องหาบ้านใหม่ <laughs> ที่มันใหญ่กว่าเดิม สามห้องนอน สองห้องน้ำ แล้วก็หนึ่งห้องโถง คิดว่าก็โอเคอยู่ แม่ก็มีห้องทำงานเป็นของตัวเองด้วย ต่อไปจะไม่ได้เห็นป๋องแบบว่ากินข้าวเสร็จแล้วก็หมุนซ้ายไปเอาของ แล้วก็หมุนขวาไปหยิบของในตู้เย็นแล้วนะ <laughs> ถ้าไม่เอางานมาทำตรงโต๊ะกินข้าวนะคะ ไปละค่ะ เดี๋ยวพอบ้านเสร็จเดี๋ยวป๋องจะเอามาอวดใหม่